ไปดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ ที่สมุทรปราการมีหนุ่มไทยไปมีปากเสียงกับเพื่อนซึ่งเป็นชาวกัมพูชาค่ะ แล้วก็เหตุเกิดขึ้นที่ไหนวงเล่าค่ะคุณผู้ชม มีปากเสียงทะเลาะกันในวงเล่าอีกแล้ว
ทะเลาะอะไรกัน
ตอนแรกเนี่ยก็คงจะคุยกันดีนะ แต่พอเหล้าเข้าปากไปปุ๊บเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ทะเลาะเบาะแว้งกันคุณผู้ชมมีการวางมวยกันด้วย
อืม
เป็นเขาเลยแซวบอกเป็นมวยไทยกับมวยกุนขะแมร์ต่อยกันเนี่ยใครจะชนะนะคะคุณผู้ชม ไปดูเหตุการณ์นี้กันค่ะเจ้าหน้าที่ต้องเข้าไประงับเหตุนะคะ เขาบอกว่ากินเหล้าเมาไม้กัน แล้วก็มีปากเสียงกัน จากแค่กระทบกระทั่งทางคำพูด มันเลยเถิดไปถึงกระทบกระทั่งทางร่างกายกันเกิดขึ้นด้วยนะคะ
อืม
ไปดูกันค่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะ ที่บริเวณป้อมยามรักษาการเนี่ยตำรวจไปเจอกับเจ้าหน้าที่ไปเจอเป็นผู้ชายค่ะ อายุ 35-40 ปี แตกเลยค่ะ แตกที่บริเวณเหนือคิ้วซ้ายค่ะ แล้วก็ฟกช้ำตามใบหน้าปฐมพยาบาลนำส่งโรงพยาบาลเรียบร้อย ผู้บาดเจ็บคนนี้ที่มีแผลแตกนะคะ เป็นคนไทยค่ะ ส่วนคนต่อยค่ะ เป็นชาวกัมพูชา นั่งดื่มกินดื่มเหล้าด้วยกัน มีปากเสียงกัน แล้วเขาทะเลาะกันเรื่องอะไร เขาบอกว่าเถียงกันเรื่องนี้ค่ะ เรื่องแม่ไม้มวยไทยกับแม่ไม้มวยกุนขะแมร์ มวยไทยมวยเขมรใครเจ๋งกว่ากัน จากนั้นก็เลยมีการหาเรื่องกันเกิดขึ้น จากตอนแรกเป็นเพื่อนกันนั่งโก๊งกันอยู่ดีๆนะคะ
อืม
จากนั้นผู้บาดเจ็บเนี่ยกลับมาพักค่ะ กลับมาที่บ้านพักนะคะ มาเตรียมจะนอนพักและ ผู้ก่อเหตุเดินตามมา ทะเลาะกันอีก มีการดวลมวยกันเกิดขึ้น ผลออกมาคุณผู้ชม คนไทยโดนหมัดเข้าไปเต็มหน้านะคะ แล้วก็รีบวิ่งเข้ามาขอความช่วยเหลือจากยามหน้าหมู่บ้าน เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็มีการให้ไปรักษาตัวกันก่อน แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยให้ไปแจ้งความค่ะ เพื่อดำเนินคดีทางกฎหมายต่อไปนะคุณผู้ชม
อื้อฮือ
ไทยกับเขมรนะคะ
ด้วยฤทธิ์สุราด้วยแหละนะคะ